ครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูสวยค่ะครูสาวค่ะครูซ้อมค่ะจะพาเด็กๆมาเล่นลิงชิงบอลกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปเล่นลิงชิงบอลนะคะรู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะค่ะลูกบอลค่ะกระาค่ะรู้จักอุปกรณ์กันแล้วใช่ไหมคะค่ะไปเลยค่ะไปเล่นลิงชิงบอลกันเลยนะคะไปค่ะ สาหรับวันนี้การเล่นลิงจิงบอลของครูสนุกไหมคะนสนุกค่ะชอบไหมคะ,คะชอบค่ะถ้าชอบถ้าสนุกนะคะเด็กๆสามารถเล่นได้ที่บ้านเลยนะคะโดยชวนค,คุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆด้วยก็ได้คะ่ะเล่นกันหลายคนสนุกดีนะคะสนุกค่ะเด็กๆเล่นแล้วอย่าลืมกงคลิปให้ครูดูด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูแถวค่ะ นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบา